สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอเล่าเรื่องธรรมะให้ฟังกันง่ายๆ ไม่ต้องไปตีความลึกไม่ต้องไปท่องบาลี แค่ฟังด้วยใจแล้วก็เอาไปคิดต่อในชีวิตประจำวันก็พอครับ เรื่องที่เราอยากจะคุยในวันนี้ก็คือ สุขและทุกข์ ไม่ได้เกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียว ฟังดูเหมือนค้านกับที่เราชินกันใช่ไหมครับ บางคนทุกข์หนักก็บอกว่า สงสัยกรรมเก่าเราจะเยอะอะเนาะ บางคนสุขสบายก็บอกว่า เอ้ยบุญเก่าเราทำไว้ดี แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนแค่นั้นนะ ในสมัยพุทธกาลมีพวกนิครนเป็นพวกนักบวชสายหนึ่งที่มีความเชื่อว่า ทุกข์ทั้งปวงเนี่ยเกิดจากกรรมเก่า การทำทุกวิถีทางเพื่อเผากรรมเนี่ย อย่างเช่นเดินลุยไฟ ถือศีลสุดโต่ง ทรมานร่างกายอย่างเงี้ย เขาจะเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้เขาจะหลุดจากกรรมของเขาได้ พระพุทธเจ้าเห็นว่าไอ้ความเชื่อเนี่ยนะมันเบี่ยงเบนความจริง จึงถามพวกเขาว่าเวลาท่านเพียรพยายามอย่างหนัก ทรมานตัวเอง ท่านรู้สึกอย่างไรล่ะ พวกเขาก็ตอบว่า รู้สึกเจ็บ แสบ เป็นทุกข์หนัก แล้วเวลาที่ท่านไม่เพียรไม่ทรมานตัวเองล่ะ รู้สึกอย่างไรล่ะ พวกเขาก็ตอบว่า ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่เป็นทุกข์แบบนั้น พระองค์จึงถามต่อว่า ในเมื่อความทุกข์มันเกิดตอนเพียรหนัก แล้วหายไปในตอนไม่เพียร แปลว่า สุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากกรรมเก่าเพียงอย่างเดียวใช่ไหม แปลให้ฟังง่ายๆเลยก็คือ สุขทุกข์ที่เรารู้สึกตอนเนี้ย บางทีมันไม่ได้มาจากชาติที่แล้วหรอก ไม่ได้มาจากอดีตไกลโพ้นที่ไหนเลย แต่มันมาจากสิ่งที่เราทำเดี๋ยวนี้เลย ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ถ้าเราทำงานหนักหักโหมเกินไป พักผ่อนน้อย กินอาหารไม่ดี ร่างกายเราก็จะเหนื่อย จะเจ็บ และก็จะเป็นทุกข์ อันนี้ไม่ใช่เพราะกรรมเก่า แต่มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเลือกทำแบบนั้นตอนนี้เอง หรือบางคนอกหัก เสียใจทุกอกร่ำไห้ ร้องไห้ทุกวันไม่กินข้าวกินปลา ก็เพราะว่าไปยึดติดกับความรัก ยึดกับความหวังมากเกินไป ไอ้ทุกข์นั้นมันก็เลยเกิดจากการที่เราไปยึดมั่นในปัจจุบัน อันก็ไม่ใช่กรรมเก่า และทีนี้เราจะมาแก้ทุกข์ยังไงดี ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีกรรม แต่สอนให้เราเข้าใจเหตุแห่งกรรม และก็ลงมือเปลี่ยนมันซะ สุขทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่เวทมนต์ มันไม่ใช่กรรมเก่าล้วนๆอะไรทั้งนั้นน่ะ มันมาจากสิ่งที่เราทำนี่แหละ ในตอนนี้นี่เอง คิดดี เราพูดดี ทำดี มันก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ถึงเราจะมีกรรมเก่า เราก็ยังที่จะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางของชีวิตได้เสมอ ธรรมะพุทธเจ้านี่มันก็เป็นธรรมที่ร่วมสมัยดีนะ ลองนึกถึงคนที่บ่นว่า ชีวิตฉันมันแย่จังเลย เพราะเวรเพราะกรรมนี่แหละ แต่ตัวเองก็ยังโกหกว่าขี้เกียจ เอาเปรียบคนอื่นอยู่เรื่อย ถามจริงๆเถอะว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะหลุดจากความทุกข์ได้ยังไง มันจะหลุดจากความทุกข์ได้ไหม หรือบางคนก็อาจจะท่องว่า อ๋อไม่เป็นไรหรอก ชาติหน้าดีกว่า แต่ในชาตินี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรเลย ไม่เรียนรู้ไม่ศึกษา ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทำอะไรแบบเดิมๆ คิดแบบเนี้ย ชาตินี้ก็ไม่เห็นว่าอาจจะมีอะไรดีขึ้นหรอก ต่อให้ทำอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่ที่ตัวเราและการกระทำของเรา คติคำสอนเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็คืออยากจะบอกให้เรารู้ว่า เราอย่าไปโทษกรรมเก่าเลย ถ้าหากวันนี้เรายังไม่เลิกที่จะทำกรรมใหม่ที่มันพาให้เราเนี่ยให้พ้นจากทุกข์ สุขทุกวันเนี่ยอยู่ในมือของเราทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เพราะดาว ไม่ใช่เพราะใคร ให้เราเปลี่ยนพยายามอย่างมีปัญญา ไม่ใช่เพราะว่าทรมานตัวเองแล้วก็จะเรียกว่าได้มีมีการบำเพ็ญตัวเองปฏิบัติอย่างเงี้ย ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้าได้ฟังธรรมบทนี้ มีใจที่จะเข้มแข็งมีสติในการมองชีวิต ขอให้สุขและทุกข์เวียนมาแล้วแล้วก็เวียนไป โดยไม่ฝากรอยลึกในจิตใจของตัวเอง ขอให้ทุกความเพียรของคนทุกคน จงเป็นความเพียรที่นำไปสู่ปัญญาและก็ความหลุดพ้น เจริญธรรมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลื่นธรรมะแบบบ้านๆ ตอนหน้าสวัสดีครับ